Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast สัญญาณเตือนอันทรงความหมาย รัฐบาลประยุทธ์ อาการหนัก ศึกผู้นำ ผู้กอง ล่อกันเละ เห็นปั่นป่วนจนต้องรีบออกมาดักทาง คงเพราะประเมินไปข้างหน้า โอกาสไปถึงทางตันการเมืองมีสูง ไม่แปลกที่นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่าน ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกมาเปิดประเด็น ได้กลิ่นโชยรัฐประหารกันอีกแล้ว เพราะตามที่เห็นสถานการณ์อำนาจของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อยู่ในจุดที่ง่อนแง่นเต็มที เนื่องจากศึกเดือดในค่ายพลังประชารัฐหลังจากเครือข่ายผู้กองคนดัง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เล่นเกมไวยกไพร่พลไปอยู่ค่ายใหม่ 21 เสียง ถึงแม้จะบอกว่ายังเป็นพรรคแนวร่วมพลังประชารัฐ อยู่ในขั้วสนับสนุนรัฐบาล แต่เอาเข้าจริงใครจะเชื่อ ในเมื่อที่ผ่านมาศึกผู้นำและผู้กองล่อกันเละ ถึงขั้นเสืออยู่ร่วมถ้ำกันไม่ได้ ยิ่งดูท่าทีผู้นำที่ไม่ยอมอ่อนข้อตามแรงกดดัน ประกาศไม่ยุบสภา และไม่ยอมโดนขี่ ปรับครม.ตามที่อีกฝั่งกดดัน ยื่นเงื่อนไขขอโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรี มีโอกาสเปิดศึกล่อกันอีกหลายยก เพียงแต่ถ้ามีเหตุตื่นเต้นฉุกเฉิน ก็น่าจะระทึกในทางยาว อย่างน้อยอีก2 เดือนกว่า ค่อยมาสำรวจกลิ่นโชยกันอีกที เพราะเมื่อกางปฏิทินสำรวจโปรแกรมการเมือง มีคิวที่บิ๊กตู่ต้องเผชิญเหตุสุ่มเสี่ยง และปั่นป่วน น่าจะเป็นสมัยประชุมหน้า ปักหมุดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมเป็นต้นไป ที่เซียนการเมืองวิเคราะห์ตรงกัน จะเริ่มเข้าสู่โหมดรบพุ่งทางการเมืองเต็มรูปแบบเพราะนอกจากกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งใกล้คลอด พร้อมเลือกตั้งยังมีโปรแกรมสำคัญ ทั้งการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล รายการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2566 2 คิวใหญ่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องอาศัยสสยกมือสนับสนุนยังไม่รวมที่จ่อคิวแทรกการรวบรวมรายชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ลดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.เดินสายรณรงค์ขอเสียงแนวร่วมไว้เป็นหัวเชื้อแล้ว ถึงเวลายื่นเข้าสภาเมื่อไหร่ก็มันหยดเมื่อนั้น โดยเฉพาะในห้วงปลายสมัยรัฐบาลยิ่งน่าจับตาทั้งท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาล ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ยังจะยอมเป็นเบี้ยล่างให้บิ๊กตู่คงอำนาจ 250 สวเอาไว้ เพื่อเป็นตัวช่วยผู้นำอีกรอบหรือไม่ หรือแม้แต่ในหมู่สวเองก็เริ่มเห็นชัดแล้วว่าผู้นำเริ่ม control เกมไม่ได้ เสียงเชียร์ชักเปลี่ยนเป็นเสียงแช่งกันไม่น้อยเหมือนกัน โอกาสเกมพลิก คิวแก้รัฐธรรมนูญ อาจรวมเสียงเข้าเป้า หั่นอำนาจสวเลือกนายกสำเร็จก็เป็นได้ ยังไม่รวมสถานะอำนาจผู้นำที่จะถึงคิวต้องตีความดำรงตำแหน่ง 8 ปี ตามข้อห้ามรัฐธรรมนูญที่จะถึงกำหนด 24 สิงหาคมนี้อย่างน้อย บิ๊กตู่ก็น่าจะลากอำนาจต่อไปได้อีกพักใหญ่หลายเดือน วันนี้คนการเมืองทั่วไปถึงทำฟึดฟัดคัดจมูกไม่ได้กลิ่น หรือบางรายก็อ้างจากประสบการณ์ที่เคยเจอ ถ้าปฏิวัติจริงไม่มีกลิ่นโชย ช่วยกันดับไฟ จบข่าวปฏิวัติ เพียงแต่ในทางการเมือง เส้นทางยาวประมาทไม่ได้ อะไรอะไรเป็นไปได้เสมอในประเทศไทย เพราะประวัติศาสตร์บอกชัดว่าเกิดเหตุรัฐประหารจนติดอันดับโลก อย่างไรก็ดี เหตุฉุกเฉินที่ทุกคนทุกฝ่ายไม่อยากให้เกิดขึ้น วันนี้สามารถเลี่ยงได้ โดยเฉพาะถ้าคนในวงอำนาจ นักการเมืองไม่สร้างเงื่อนไขให้เข้าทาง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ผู้กอง บรรดาพี่เสือรัฐบาล3ป.ถ้ายังมัวมุ่งแต่เรื่องหมากเกมเปิดศึกชิงอำนาจไม่หยุด อาจพาสถานการณ์ไปสู่ทางตัน นั่นเท่ากับร่วมกันลากบ้านเมืองถอยหลังลงคลอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ